It's always a good time.
ค่ะ ก็คืนนี้นะคะ แก้จะมารีวิวนะคะ L'Oreal นะคะ ที่ใช้มา เกือบเดือนแล้ว ซึ่ง เฮอทั้งเฮอทั้ง ทั้งแบบเป็นรีวิวสกินแคร์ที่ชื่นชอบนะคะ ก็บอกเลยว่าคลิปนี้จะมีการพูดว่าชอบเยอะมากเลยนะคะ เพราะว่ามันโดนใจจริงๆนะคะ อันนี้คืออาบน้ำแล้วนะคะ แต่ว่าอยากรีวิว ซึ่งมันใกล้จะหมดแล้วไง เดี๋ยวไม่มีเนื้อครีมมารีวิวนะคะ ก็เลยจะมารีวิวนะคะ เจ้า L'Oreal Paris ตัวนี้นะคะ ก็เป็น L'Oreal นะคะ Paris Revitalift Laser คูณสามครีมนะคะ เป็นแบบครีมนะคะ ที่แก้วได้มาจากป้าพิมพ์ซึ่งนานมากๆแล้ว หลายๆคนที่ติดตามก็คงรู้กันนะคะ ก็วันนี้ก็จะมารีวิวตัวนี้นะคะ ก็ตัวนี้ทำไมถึงเลือกใช้ ที่จริงเนี่ยควรจะให้แม่ใช้เนาะ เพราะว่ามันสรรพคุณมันก็คือหนึ่งนะคะ ก็คือช่วยให้ผิวหน้าดูเต่งตึงนะคะ แล้วก็สองรูขุมขนกระชับ ซึ่งตัวนี้แหละที่แก้วเลือกใช้ เพราะว่าอ่านว่ามันช่วยให้รูขุมขนกระชับ ก็เลยเลือกใช้ตัวนี้นะคะ แล้วก็สามนะคะ ลดเลือนริ้วรอยนะคะ ก็เต่งตึงนี่เห็นอยู่นะคะ ผลนะคะ แล้วก็ลดเลือนริ้วรอยนี่ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ เพราะว่ายังมีไม่เยอะนะคะ ส่วนรูขุมขนกระชับเห็นไหมเห็นนะคะ ก็แลดูแบบเล็กลง แต่คือมันไม่ได้หายเนาะ ตัวเนี้ยก็มันก็เห็นผลว่ามันแบบกระชับแบบเล็กๆลง ไม่ได้แบบอันนี้คือแบบหน้าทาครีมเสร็จเลย ก็เดี๋ยวให้ดูกันใกล้ๆ อ่ะ ก็อันนี้คือหน้าทาครีม แต่ว่ายังไม่ได้ทาตัวนี้ก็จะเอามารีวิวพร้อมๆกันเลยนะคะ ก็ดูกล่องนะคะ ก็รูปทรงจะเป็นแบบนี้นะคะ ข้างหลังเขาก็เขียนแบบที่แก้วบอกไปนั่นแหละนะคะ สามอย่างก็คือรูขุมขนกระชับเรียบเนียนนะคะ ลดลดเลือนริ้วรอยนะคะ แล้วก็ผิวดูเต่งตึงขึ้นนะคะ ด้วยส่วนผสมของอะไรต่างๆนานา ซึ่งเราก็รีวิวแบบไม่มีความรู้ไปแล้วกันเนาะ แบบเพราะว่าจริงๆแล้วถ้าเอาแบบวิชาการมีความรู้แก้วก็ไม่รู้พวกส่วนผสมอะไรอย่างนี้เยอะแยะหรอกนะคะ ก็ แบบจากผู้ใช้จริงแล้วกันนะคะ ก็รีวิวจากผู้ใช้จริงเนาะ ก็นะคะขนาด ห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ ตรงนี้ ก็กล่องก็ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ราคานะคะ ที่แก้วไปดูก็คือในเน็ตมันเขียน แปดร้อยเก้าสิบ เนาะ แต่ว่าเวลาไปผ่านไปวสันต์มัน เก้าร้อย กว่าบาทนะคะ ประมาณนี้ ถามว่าราคาแพงไหม ถ้าจะซื้อใช้เองก็แพงนะคะ แต่ว่า อันนี้คือได้มาลองก่อนแล้วซึ่งมันดีก็อาจจะมีในอนาคตก็อาจจะซื้อเองใช้นะคะ ส่วนมาดู ตัวขวดนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้มา อันนี้คือเก็บกล่องไว้เพื่อรอรีวิวนั่นเอง นะ ก็จะเป็นแบบนี้เลย ซึ่งเป็น แบบเคยรีวิวเป็นสกินแคร์ที่ใช้ประจำแต่วันนี้จะมารีวิวแบบเต็มๆเลยนะคะ ก็มาพูดถ้าเปิดขวดแล้วใช้ได้นานปีหนึ่งก็คือจะหมดอายุนั่นเอง ด้านนี้ก็จะเป็นแบบนี้ เขียนว่า L'Oreal นะคะ นี่เห็นแก้วไหม ส่วนเนื้อครีมนะคะ นี่ดูเลย เหลือแค่นี้เอง เห็นไหม เพราะว่ากลัวมันหมดก่อนก็เลยจะมารีวิวนั่นเอง ขอวางกล่องนะคะ ก็ เนื้อครีมก็เป็นแบบข้นมาก นะคะ เป็นข้นมาก แล้วถามว่าหน้ามันใช้ได้ไหม แก้วเป็นคนผิวมันนะคะ แต่ว่าผิวอาจจะขาดน้ำ เออ งงไหมอ่ะ ก็คือเป็นคนผิวมัน ซึ่งแบบระหว่างวันหน้ามันทาแป้งหน้าจมูกทีโซนมันนะคะ ก็ออกจะเป็นแนวผิวผสม แต่แก้วว่าผิวแก้วมันมากกว่า ก็ส่วนกลิ่นนะคะ จะบอกแล้วว่ามันมีน้ำหอมนะคะ ถ้าสาวๆคนไหนแพ้น้ำหอมอะไรอย่างนี้ ก็ใช้ไม่ได้มั้ง ก็คือถ้าแพ้มันก็ใช้ไม่ได้อยู่แล้วนะคะ ก็อย่าฝืนมันนะคะ แต่ว่าแก้วไม่ได้อ่านส่วนผสม เดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะคะ ก็ส่วนผสมอันนี้คือแก้วไม่รู้ว่าดูยังไงว่าผสมน้ำหอมหรือผสมอะไรบ้างหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ อ๋อ มันอยู่ตรงนี้นะคะ ส่วนผสมจะอยู่ตรงนี้นะคะ ก็แก้ว ค่อยดูพวกส่วนผสมอยู่แล้ว เพราะไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะ ก็จะพูดตรงนี้ได้ไม่เยอะนะคะ แต่ว่าพอดม ดมกลิ่นเนี่ย คือมันมีกลิ่นน้ำหอมแบบค่อนข้างเยอะนะคะ แต่ว่าถามว่าฉุนไหมไม่ฉุนนะ คือหอมแบบทาแล้วหอมมากอะชอบมากนะคะ แล้วส่วนเนื้อครีมนะคะ ก็จะ เป็นแบบนี้ สีขาวข้นข้นมากนะคะ ก็นี่เลย ถามว่าซึมไวไหม เดี๋ยวก็จะทาให้ดูนะคะ ก็ เนี่ย ก็คือซึมซึมซึมไวเหมือนกันนะคะ เหนียวไหม ไม่เหนียว ไม่เหนียวแบบ หนัก รู้สึกหนักหน้า เพราะว่าแก้วทากลางวันด้วยนะคะ กลางวันก็คือทาไปนะคะ ทา ทานี้ทากันแดดนะคะ หน้าก็ไม่เหนียว ไม่เหนียวแบบเหนอะหนะอะไรขนาดนั้นนะคะ แต่ว่ามันให้ความชุ่มชื้นพอสมควรเลยนะคะ สำหรับเจ้าครีมตัวนี้นะคะ ก็รู้สึกว่าชอบ ชอบมากๆจริงๆนะคะ อันนี้ก็ ความรู้สึกส่วนตัวเลย ใครเคยใช้ก็ลองบอกกันเนาะว่าชอบหรือไม่ชอบ แต่แก้วชอบนะคะ ตัวนี้ วิธีการทาของแก้วนะคะ ก็จริงๆแล้วอ่ะทาไม่เยอะมากหรอก แต่ว่า อันนี้ เพราะว่ากลัวหมดไวนะคะ เพราะว่าทานิดเดียวก็จะโอเคแล้ว พอพอดีกับหน้านะคะ วิธีการทานะคะ แก้วก็จะแบบเปิดฝาแล้วก็หยิบมาประมาณเนี้ยนะคะ แล้วก็แต้ม ห้าจุดเหมือนทาพวกรองพื้นนะคะ จากนั้นก็แบบ เกลี่ยลงเกลี่ยลงอย่างนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ เวลาทาครีมนะคะ แก้วก็จะ จุ่มมาอีกนิดนึง ประมาณนี้คอด้วย เพราะว่าเดี๋ยวคอเหี่ยว ประมาณนี้นะคะ สำหรับวิธีการทาของแก้ว เห็นไหม อ่ะ ดูหน้านะคะ ก็มืดนิดนึง หน้าสดมาก ทุกอย่างสดหมด อาบน้ำแล้วนะคะ ก็นี่ นะคะ วิธีการทา ก็มาสรุปผลกับเจ้า L'oreal ตัวนี้ก็ไม่ต้องพูดอะไรเยอะเนาะ เพราะว่าชอบนะคะ ก็ปลื้มเป็นการส่วนตัวมาก ก็ จบกันไปสั้นๆแล้วกันเนาะ สำหรับเจ้า L'oreal Paris นะคะ Revitalift Laser คูณสาม อันนี้เป็นแบบครีมนะคะ เขาจะมีแบบเซรั่มด้วย แล้วก็รอบดวงตาด้วยนะคะ แต่ว่าแก้วใช้แบบครีมเลยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ก็จบกันไปเท่านี้แล้วกันเนาะ สำหรับคืนนี้ก็หวังว่าสาวๆจะ ชอบกันนะคะ กับรีวิวสั้นๆของแก้วนะคะ เอามาเมาท์มอยให้ฟังกันเนาะ สำหรับคืนนี้นะคะ ก็เดี๋ยวจะไปดูฮอร์โมนแล้วนะคะ ก็วันนี้ลาไปเท่านี้นะคะ แล้วก็ฝากติดตาม Facebook Fanpage นะคะ แล้วก็ Blog ของแก้วด้วยนะคะ เข้าไปอ่านรีวิวกัน เพราะว่าบางทีแต่งหน้าก็อยู่ที่นั่นนะคะ แบบแต่งถ่ายรูป ถ่ายแค่รูปไม่ได้แบบเป็นคลิปนะคะ ก็ไปดูกันได้ที่ Blog ของแก้วนะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท lifestylehattaya เจ็ดสิบ ดอท คอม นะคะ แล้วก็ช่อง ยู ช่อง YouTube ช่องนี้ก็ฝากกดติดตามกันด้วยเนาะ ถ้าใครผ่านมาเห็นนะคะ วันนี้ก็ไปเท่านี้แล้วค่ะ ฝันดีค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ